เอ๊ะ
มาเช็ดเสื้อก่อนเร็วอ่ะเช็ดเสื้อเช็ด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 
วัว
เอา
ตัวอะไรลูกไอวา ไอวาพูดเก่งแล้วใช่ค่ะ
มาแล้วโบมาเช็ดเสื้อแล้ว
วัวเหรอลูกวัว อ๋อวัวเนาะวัวตัวใหญ่ไหมคะ ใหญ่ๆเลยเนาะใหญ่เท่าป้าปุ๊กเลยมะ
ไหนเช็ดเสื้อยังอัญญา เช็ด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 
ลิง เธอจะให้ฉันปักอันไหนกันแน่เนี่ย
ไม่กินแล้วเหรอคะเอามาให้นะโบ เช็ดมือก่อนเช็ดมือก่อนเดี๋ยวไม่ออกเดี๋ยวสิ
เอา ไอวา หืม อะไรคะ มีเขียนไปแต่ฉันก็ปักอันไหนจะให้ฉันปักอันไหนกันแน่เนี่ย
เดี๋ยวเขาก็ปัก
ปักได้อันเดียว
อ๋อเหรองั้นก็ปักนั่นแหละที่บอกว่ามีน้ำพริกอ่ะ
อ่ะโอเคลิงก์ปักน้ำพริก อ่ะ
คนจะได้รู้ด้วยว่าเราปักอะไร
ปักแล้วนะคะทุกคนลิงก์ปักน้ำพริกนะคะ
ปักขนมก็ได้ปักน้ำพริกก็ได้
ใช่ทั้งขนมทั้งน้ำพริก อ่ะหา
น้ำพริกนี่น้ำพริกอ่ะตั้งขายดู น้ำพริกสี่รสชาติ
ได้เดี๋ยวกัน เดี๋ยวก็ยืน
กระปุกใหญ่มากนี่ดู ใหญ่กว่าเมือนยาเมือนยาใหญ่ไหมใหญ่กว่าเมือนยา อัญญาอร่อยไหมคะ อร่อยอ่ะไอ
อร่อย
อร่อย
วาอร่อยไหมคะ อร่อย
อร่อย
สั่ง
อ้วนไหมผอมไหมกินแล้วผอมไหม
อุ้ย
อัญญาบอกสิสั่งเลย
กินแล้วไม่อ้วน
สั่งเลยพูดสิ
ช
ชน
น
อัญญาพูดสิสั่งเลย
เอากินเลยกินเลยเนาะ โอ้โห
โอ้ยกซดอย่างนี้เลย อ่ะแล้วถ้าเผื่อเป็นฝาเขียวอย่างนี้นะอันนี้คือสูตรคลีนด้วยนะทุกคน สูตรคลีนเรามีสองรสด้วยกันก็คือมีหอยลายกรอบผัดชากับมีอกไก่ต้มยำแห้งนะครับตัวนี้ไม่มีน้ำตาลนะข้างในข้างในเป็นสูตรคลีน low sodium ด้วย
อืม
ไปค่ะไปค่ะโอ้โหซดกันใหญ่เลย
อร่อยแต่อร่อยรสชาติดีมาก จะเปิดให้ดูเนี่ยเนื้อหอยลายเนี่ยดู
ไปเลย
หอยลายตัวใหญ่อย่างนี้นะ
ยกซดเลยอัญญา
ไหนเดี๋ยว โห
โอ้โหยกซดเลยดูดูดู
หอยลายนะเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยหอยลาย
อือหือ
โน่นโน่นยกซดโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหยกซดดูดู
อือหือ
ดูดูอัญญา
มันเผ็ดนะ
อัญญาลองซิอร่อยไหมโอ้โห
ของ
โอ้โห
อัญญานี่คือกินอกไก่กรอบนะลีน
ดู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 
โอ้โห
อือหืออ่ะไอวากินที่ไอวากิน
โอ้โห
โอ้โห
ไปไหนอะไปไหน
แว่นตาฉันไปไหน
ไปไหนคะ เอาให้กันดูสิ
นี่เรามีขนมที่ต้องกินด้วยนะที่รัก
อ๋อเออ
เนี่ย
ได้รับน้ำพริกแล้วค่ะ
นี่ตั้งแต่วันไหนอะ
ที่ไปอีเวนต์
อีเวนต์เหรอ อ๋อ
อะไรอร่อยที่สุดสำหรับพ่อพ่อคะ
จริงๆชอบหอยลายนะ แต่ว่ารสอื่นก็อร่อยแซลมอนแซ่บอ่ะ มันจะเหมือนปลาดุกฟูอ่ะ อร่อย
อืม มามีมามีมามีชอบรสอะไร
อกไก่พี่คนนี้อร่อยมากเลยนะ
ไก่
อกไก่มันจะเป็นเส้นๆหน่อย แล้วก็จะไม่ค่อยเผ็ดมาก
ถ่ายมามีแล้วกัน